สวัสดีจ้า วันนี้มานั่งกินอาหารที่ร้านอาหาร
มาพูดเสียงเบาอ่ะ
อันนี้อาราบินนะ
อืม
กินอาราบิน
Va?
เบเบคอนกับเอ่อเป็นไฟราย
อืม
โอเค Din telefon. Din telefon.
Vad är det?
Hemma. Du inte. Aha.
I don't know.
Ingen.
แล้วก็ไม่ได้กินเหมือนที่หนูกิน
เอ้าเพราะอันนี้มันไม่มีอยู่โน่นอันนู้นสั่ง
Aha.
เขาก็เลยทำไม่ได้
อืมย้อยย้อย
Eh, halloumi,
ใช่ค่ะ
ไม่รู้อะ
ปลาเยอะ แต่ไม่รู้ว่าเมืองไทยมีเปล่า เขาเรียกปลาอะไรนะ
ไม่เห็นนะ
ร้านแบบนี้ไม่รู้ว่าที่เมืองไทยมีเปล่าเขาเรียก ที่นี่มีหลายร้าน
ร้านแบบเนี้ย
Sibylla.
อืม
Yep.
มันไม่อะ
มันเหมือนเหม็นยาง
ไม่หรอก
เดี๋ยวจะเดินไปถามเขามันเหม็นมันใหม่ มันใหม่แล้วสวย งานนี้ให้ไบคอนน้อย ให้ ให้มันเยอะ ตอนนี้กินเสร็จแล้ว พากันเดินกลับบ้าน หนาว อยู่ใกล้ๆบ้านนี่เองร้านอาหาร อันนี้สถานีรถนะสถานีรถเนี่ยสถานีรถ ที่จะไปรถไฟหรือรถเมล์อะไรเงี้ยก็มาขึ้นตรงนี้เนาะ แล้วก็ ตรงนี้ก็ร้านอาหารเนาะใกล้ๆอยู่เวนเนี่ย นี่ก็จะเดินกลับบ้าน น้องขวัญกับ อาราบินเดินไปนู่นแล้ว หนาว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 เนาะ วันนี้พาเด็กสองคนมามา มาเลี้ยง เพราะว่า ให้อาราบินช่วยยกตู้อะ ก็เลยพาพวกเขามาเลี้ยง ข้ามข้ามถนนไปละ พาเขาข้ามไปให้เราไปเดินทางนู้น เราไปก้ามตรงนู้น บ้านก็อยู่ฝั่งนู้นแหละ ก็เดินไป ลมหนาว หิมะก็เยอะด้วยนะหิมะ เพราะว่าหิมะจะตกอีก หนาวมาหนาว ข้ามตามรอยที่คนเขาข้ามนี่แหละ รถเมล์มา รถเมล์มา รถเมล์ รถเมล์น่าจะไปบ้านแม่ยายน้อยนั่นแหละที่ไป เนาะ กล้องก็จะ นั่นหน่อยเนาะกระเทือนหน่อยเนาะหนาว เออ ขวานขอบปิด เขาเอารถไปทำ เปลี่ยนเบาะใหม่อะไรใหม่หมดเลย เพื่อนเพื่อน เขาปิด เขาจะไปไหนกันเนาะ เนี่ย รถที่สตาร์ทเนี่ย <coughs> พี่ชายอ่ะ มันเป็นน้ำแข็งเสียงรถมันก็จะดังอิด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  อากาศมันเย็นจนเป็นน้ำแข็งเครื่องมอเตอร์ ทำไมเสียงมันเป็นยังไงล่ะลูก ทำไมรถมันเสียงมันดังอิดอิดอิดอย่างนั้นล่ะ เออ อืม นี่ถึงซอยเข้าบ้านแล้ว ตรงนี้ก็ที่ทิ้งขยะแหละที่เคยบอกแฟนคลับ ซอยเข้าบ้านแล้ว อันนี้ก็จะเข้าบ้านกันแล้ว เดินไปอีกหน่อยก็มีบ้านคนไทย เพิ่งจะเจอเขามาอาทิตย์ที่ว่ามีงาน ว่ารู้ว่าเขาอยู่ตรงไหน เขาก็เลยบ้านพินไป อีก สามสี่หลัง ก็บ้านเขา งั้นแค่นี้นะคะบ๊ายบายค่ะ